แล้วก็ทำให้แอมเนสตี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปเลย
เป็นหนึ่ง ที่ได้รับพระราชทานนะครับ โอกาส ในการนิรโทษกรรม พระองค์สั่งให้กับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ไปเลยนะครับให้ดำเนินการเรื่องนี้ นะครับจนพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เนี่ยต้องเรียกไปที่บ้านสีเสาเทเวศนี่คือภาพที่ถูกนำเสนอส่วนคำ ตอนนั้นทำไมมีศาลทหารออกคำสั่งกฎหมาย ก็เป็นยุคคอมมิวนิสต์มันทำสงครามกันอยู่อะสงครามใหญ่นะฮะเกิดการก่อการร้ายไปทั่วเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่สีชมพู นะหนักมากในสมัยก่อนนะครับเพราะสงครามเวียดนามก็มีนะฮะคอมมิวนิสต์ก็บุกประเทศไทยก่อการร้ายเกิดขึ้นเต็มประเทศไม่ประกาศกฎอัยการศึก ไม่ประกาศกรกฉุกเฉินไม่มีการยึดอำนาจได้ยังไงอ่ะมันก็จำเป็นมีการยึดอำนาจในช่วงเวลานั้นจนสุดท้ายจากสถานการณ์ตอนนั้นทำให้ประเทศไทยสงบ จนถึงตอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ Amnesty นะครับ International ออกมาเคลม ทำเป็นภาษาไทยนะครับออกมาเคลมว่าตอนนี้นะครับการปล่อยตัวเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 เป็นฝีมือขององค์กรเอกชนโดยเฉพาะพวกเขาเนี่ยมีการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำจนเป็นที่มาของการนิรโทษกรรม ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าเขานำเสนออย่างไรแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ในเหตุการณ์ 6 ตุลา มีคนโดนจับไป 3,000 กว่าคน แกนนำการประท้วงในตอนนั้นโดนจับหมดเลย ซึ่งแกนนำหลายคนก็คือคนที่เราคุ้นหน้ากันนี่แหละ ธงชัยวินิจกูล วิโรจน์ตั้งวานิช สมศักดิ์เจียม 6 ตุลาไม่ใช่แค่เหตุการณ์สังหารหมู่นักศึกษาที่ธรรมศาสตร์ ซึ่งทำให้มีคนตายจำนวนมาก แต่ยังเป็นชัยชนะของฝั่งทหาร ฝั่งอำนาจนิยมด้วย เพราะในวันเดียวกันช่วงเย็นทหารก็ทำรัฐประหารทันที แล้วก็เข้ายึดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ ในสถานการณ์ที่ฝั่งประชาชนแพ้ราบคาบแบบเนี้ย ถ้าให้เดา เราน่าจะคิดว่านักโทษการเมือง โดยเฉพาะแกนนำ น่าจะโดนขังลืมแน่ๆ ไม่น่ารอด แต่เรื่องมันก็ไม่ได้จบลงแบบนั้นใช่ไหมล่ะ นี่คือฟุตเทจที่นายกรัฐมนตรีตอนนั้นเข้าพูดคุยแล้วก็ตักเตือนนักศึกษาที่ถูกปล่อยตัว ให้กลับตัวเป็นคนดี ซึ่งก็คือให้กลับมารักชาติอะไรแบบนั้น หลังจากผ่านไปเกือบ2 ปี ในเดือนกันยา 2521 แกนนำทุกคนก็ถูกอภัยโทษ แล้วก็ถูกปล่อยตัวหมด แล้วตรงนี้แหละที่น่าสนใจ ตัวแปรหรือแรงกดดันอะไรที่ทำให้ทหารน่ะทำไปแบบนั้น ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าแกนนำตอนนั้นน่ะไม่ได้ถูกดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมปกติแต่ถูกเอาขึ้นศาลทหารเลย แถมในช่วงแรกยังถูกปฏิเสธสิทธิขั้นพื้นฐานในการมีทนายด้วย นอกจากนี้แกนนำยังถูกฟ้องหลายกระทงมากตั้งแต่หาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ล้มล้างการปกครองไปถึง112ใช่ครับ112อ่ะเขาใช้กันมานานแล้ว ด้วยความรุนแรงของข้อกล่าวหาทำให้แกนนำเสี่ยงโดนโทษสูงสุดคือโทษประหารเลยทีเดียว คือสาเหตุที่คณะปฏิรูปการปกครองแห่งชาติซึ่งก็คืออารมณ์คสช.ของยุคนั้นสามารถจับแกนนำขึ้นศาลทหารได้แบบไม่ต้องแคร์อะไรเพราะในวันที่6กับ7ตุลาหลังจากที่มีการทำรัฐประหารเสร็จหมาดๆได้มีการออกกฎอัยการศึกมา2มาตราคือมาตรา8กับมาตรา14ซึ่งทำให้ศาลทหารสามารถเอาผิดย้อนหลังได้หากมีการกระทำที่ละเมิดพรบป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นกฎหมายต่อต้านพวกคอมมิวนิสต์ นั่นก็หมายความว่าต่อให้คุณทำผิดก่อนที่กฎอัยการศึกจะออกคุณก็สามารถโดนเอาผิดโดยศาลทหารได้ ซึ่งก็แบบสุดมาก สมาคมทนายแห่งประเทศไทยก็เลยออกมาประท้วงรัฐบาลหนักมากเนื่องจากมาตราดังกล่าวเป็นการละเมิดหลักการทางกฎหมายแล้วก็รัฐธรรมนูญไทยอย่างแรง แล้วมันก็มีกฎอัยการศึกอีกมาตราคือมาตรา22ซึ่งทำให้ทหารนึกจะจับใครแบบไม่มีกำหนดก็ทำได้โดยหาว่าเป็นภัยสังคม มีคนโดนรวบไปในช่วงเวลานั้นเป็นพันคน ความอยุติธรรมและการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางทำให้ข่าวความโหดร้ายในไทยกระจายออกไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว หนึ่งใน NGO ที่ทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนในไทยในตอนนั้นคือกสศ.หรือกลุ่มประสานงานศาสนาเพื่อสังคม กสศ.พยายามรวบรวมข้อมูลความโหดร้ายที่เกิดขึ้นรวมทั้งข้อมูลที่ได้จากการเข้าเยี่ยมนักโทษ6ตุลาให้ได้เยอะที่สุดแล้วแปลไปเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้โลกได้รับรู้ ข้อมูลจำนวนมากค่อยๆไปถึงองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนทั่วโลกซึ่งหนึ่งในนั้นคือ Amnesty International ในปี 2520 ซึ่งเป็นปีที่ Amnesty International ได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ Amnesty ส่งคนมาพบรัฐมนตรีมหาดไทยและรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ตอนนั้นน่ะ Amnesty เรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำแล้วก็นักโทษทุกคน แล้วก็ชี้ด้วยว่าการดำเนินคดีนอกจากจะไม่เป็นธรรมเพราะใช้ศาลทหารแล้วอ่ะบางคดียังดำเนินช้ามากๆคือกว่าจะดำเนินเสร็จอาจจะใช้เวลา3ปีอะไรเงี้ย แต่แน่นอนว่ามาหาแค่เนี้ยรัฐบาลไม่แคร์อยู่แล้วแล้วแกนนำก็ยังถูกคุมตัวต่อไป จนกระทั่งในเดือนพฤษภาคม 2521 Amnesty International กับอีกกว่า 50 องค์กรผนึกกำลังกันเริ่มแคมเปญรณรงค์ให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองในไทยรวมทั้งให้ยกเลิกมาตราต่างๆของกฎอัยการศึกที่ทำให้รัฐบาลสามารถใช้อำนาจได้ตามอำเภอใจด้วยแคมเปญที่ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะมีคนร่วมสู้ให้ปล่อยตัวแกนนำไทยจากทั่วโลกตอนนั้นมีแม้แต่คนชูป้ายฟรีวิโรจน์ฟรีสุธรรมอยู่นิวยอร์ก แต่ที่พีคที่สุดน่าจะเป็นการที่มีคนจากทั่วโลกส่งจดหมายมาหารัฐบาลไทยเป็นแสนฉบับเน้นว่าเป็นแสนฉบับเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำและนักโทษทุกคน แรงกดดันมหาศาลจากคนทั่วโลกที่ประเดประดังเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อนเป็นส่วนช่วยให้แกนนำทั้ง 18 คนถูกปล่อยตัวในเดือนกันยาของปีนั้น และเหตุการณ์นี้แหละที่ทำให้ Amnesty International กลายเป็นที่รู้จักในหมู่คนไทยจากที่แต่เดิมแทบไม่เป็นที่รู้จักแล้วก็ทำให้ Amnesty กลายเป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยไปเลย แต่ประวัติศาสตร์และความสำเร็จในการทำให้นักโทษการเมืองถูกปล่อยตัวของ Amnesty ก็ไม่ได้มีเท่านี้ ตลอด 60 ปีที่ผ่านมา Amnesty International ซึ่งประกอบไปด้วยคนกว่า 10 ล้านคนจากทั่วโลกรณรงค์เพื่อสิทธิมนุษยชนเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิรวมทั้งสร้างความเข้าใจด้านสิทธิมนุษยชนให้กับคนทั่วโลก Amnesty เป็นหนึ่งในองค์กรที่ล่ารายชื่อเรียกร้องการปล่อยตัว Mother Mushroom บล็อกเกอร์และนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิมนุษยชนหญิงที่เขียนโจมตีรัฐบาลเวียดนามอย่างเปิดเผยจนในปี 2017 เขาถูกตัดสินจำคุก 10 ปีข้อหาผลิตโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านรัฐบาล Amnesty ยังเป็นองค์กรที่เรียกร้องการปล่อยตัวของชอข่านช่างภาพชาวอียิปต์ที่ถูกยัดข้อหาเพราะเขาไปทำข่าวการสังหารหมู่ผู้ประท้วงเป็นร้อยคนอย่างโหดเหี้ยมโดยรัฐบาลอียิปต์ ทั้ง Mother Mushroom และชอข่านได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมาไม่นาน นอกจากนี้ Amnesty ยังมีส่วนช่วยในการปล่อยตัวบุคคลสำคัญอย่างเนลสันแมนเดลา องซานซูจี รวมทั้งกรณีล่าสุดอย่างการปล่อยตัวไผ่ดาวดินด้วย แล้วประเด็นที่ Amnesty ต่อสู้ก็ไม่ได้มีแค่เรื่องสิทธิในการแสดงออกหรือการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนักโทษการเมืองแต่ยังมีประเด็นสิทธิมนุษยชนอื่นอีกเยอะเลยเช่นสิทธิของผู้ลี้ภัยผู้อพยพสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศสิทธิของชนกลุ่มน้อยในประเทศต่างๆไปจนถึงประเด็นเรื่องการยกเลิกโทษประหารการยุติการทรมานและการอุ้มหาย แต่ Amnesty ไม่ใช่องค์กรที่สามารถเคลื่อนไหวได้คนเดียวแต่มีพลังได้เพราะคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยแหละ คนธรรมดาเหมือนคนเป็นแสนคนที่ส่งจดหมายมาหารัฐบาลไทยในช่วงหลัง 6 ตุลานั่นแหละ เพราะฉะนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้เพื่อสิทธิต่างๆด้วยการสนับสนุน Amnesty กันถ้าใครอยากช่วยลิงก์อยู่ในคำอธิบาย ปีเตอร์ เบเนนสันผู้ก่อตั้ง Amnesty International เคยกล่าวไว้ว่าเทียนไม่ได้ถูกจุดเพื่อพวกเรา แต่อุทิศให้คนที่เราช่วยให้รอดคุกไม่ได้ให้คนที่ถูกยิงทิ้งระหว่างทางไปคุกให้คนที่ถูกทรมานถูกอุ้มหาย และคนที่หายไป เทียนถูกจุด เพื่อคนเหล่านี้นี่แหละ
ในเชิงปรากฏการณ์คลิปนี้เขามาเผยแพร่บนเพจของเขาแล้วก็ไปถูกตีพิมพ์ในกลุ่มฝ่ายเขา นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ เขาก็พยายามแสดงความคิดเห็นบอกว่าเนี่ยเล่าเหตุการณ์เรื่องราวพยายามเล่าแบบสไตล์วัยรุ่นเกี่ยวข้องกับมาตรา112เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารทหารไม่ดีทำการยึดอำนาจเป็นที่มาของคอมมิวนิสต์มีการออกกฎหมายเรื่องภัยสังคมจับขึ้นศาลนะครับไม่ยอมให้ขึ้นศาลธรรมดามาขึ้นศาลทหาร นะครับเป็นที่มาของการถูกดำเนินคดีจนพวกเขาเรียกร้องหนึ่งในนั้นก็มีสมศักดิ์เจียมธีรสกุลอยู่ด้วยนะครับและสุดท้าย การปล่อยตัวเพราะการเรียกร้องของพวกเขานั่นเองจึงเป็นที่มาของการปล่อยตัวกลุ่มนิสิตศึกษาเพื่อที่จะเปรียบเทียบในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการล่ารายชื่อ1 ล้านรายชื่อเพื่อจะให้มีการปล่อยแกะตัวแกนนำกลุ่มนักศึกษานะครับที่ติดคุกติดตารางจนถึงณปัจจุบันนั่นคือสิ่งที่เขาเคลมนี่คือฝีมือเขาเขาดำเนินการอยู่จะมาไล่เขาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ในเชิงการสังเคราะห์นะในเชิงการสังเคราะห์มันคนละเรื่องกันนะสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเอาปรากฏการณ์มาเล่าแล้ววิเคราะห์ นะครับวิเคราะห์ทำอะไรตามประวัติศาสตร์ที่พยายามเคลมมาฝั่งตนเอง นะครับปัญหา 6 ตุลามันเกิดจากอะไรขึ้นก่อนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองปัญหา 6 ตุลามันเกิดจากไทยยอมให้สหรัฐอเมริกาตั้งสนามบินที่เรียกว่าสนามบินอู่ตะเภาเพื่อทำสงครามกับเวียดนาม นะครับและก็ส่งทหารไทยเข้าไปรบในเวียดนามด้วยจึงเป็นที่มาของทหารรับจ้าง อู่ตะเภาสมัยก่อนนะครับถูกใช้ชื่อว่านิวแลนด์หรือแผ่นดินใหม่ นะครับต่อมา จีนโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจัดเกมเดินเกมด้วยการตั้งสถานีวิทยุชื่อว่าสถานีวิทยุปักกิ่งส่งสัญญาณในคลื่น HF มาและเอาชาวเขาเผ่ามงคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อฝั่งรัฐบาลไทยเนี่ย เข้าไปทำการอบรมที่ปักกิ่งจนเป็นที่มาของการจัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศลาวและพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเพราะสหรัฐอเมริการ่วมกับไทยกำลังรุก เข้าไปยังฝั่งจีน หลักนี้ก็เรียกว่ากลยุทธ์แนวกันชนนะครับต่อมา จึงมีการสนับสนุนให้พรรคคอมมิวนิสต์นะครับสนับสนุนให้กลุ่ม นิสิตนักศึกษาลุกฮือขึ้นมาใส่ชุดความคิดฝ่ายซ้ายหนึ่งในนั้นคือ สมศักดิ์เจียมธีรสกุลที่หลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสและทำวิทยานิพนธ์และดุษฎีนิพนธ์จบในระดับปริญญาเอกเรื่องของคอมมิวนิสต์นะครับจากนั้นเสร็จ เกิดสงครามเกิดขึ้นสมัยก่อนนะครับก่อนพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในยุคของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ก็เกิดการปะทะกัน ระหว่างคอมมิวนิสต์ ระหว่างฝั่งประชาธิปไตยตอนนั้นฝ่ายไทยอยู่ยืนอยู่ฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็เป็นฝั่งของประชาธิปไตย จนเป็นที่มาของการขับไล่พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นะครับและก็ก่อนที่จะมีการขับไล่ นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรง มีพระดำรัส นะครับกับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ให้ทำการนิรโทษกรรม นะครับกับกลุ่มนิสิตนักศึกษาจึงมีการปล่อยตัว กลุ่มนิสิตนักศึกษาซึ่งสนับสนุนฝั่งของคอมมิวนิสต์ฝั่งจีนนะฮะไม่ใช่สนับสนุนฝั่งของประชาธิปไตย ปล่อยตัวนั่นในนั้นก็คือสมศักดิ์เจียมสกุลเจียมธีรสกุลและให้ทุนไปเรียนหนังสืออีกต่างหาก นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับส่วนที่มีองค์กรเอกชนมีการเคลื่อนไหวในสมัยนั้นโอ้โหหุ้นส่วนนะผมเรียนให้ทราบ สมัยก่อนโทรทัศน์ ก็ขาวดำ นะวิทยุต้องฟังจากรัฐอย่างเดียวไอ้องค์กรที่ผมมาเคลื่อนไหวจะไปพบอย่างนั้นอย่างนี้มันจะมีการ มันแทบทำอะไรไม่ได้เลย นะครับและที่สำคัญการปล่อยแกนนำเพราะอะไร นะครับหลังจากปล่อยแกนนำเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะ balance หลักนี้เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจเพราะเรายกเลิกอุตภเปา เราก็ต้องจำเป็นสนับสนุนยกเลิกในกลุ่มนิสิตนักศึกษานะครับและกลุ่มนิสิตนักศึกษาหลังจากนั้นเนี่ย มันเกิดจลาจลเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจับอาวุธเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แล้วก็โดนจับ หลายคนถูกฆ่าทิ้งอย่างเช่นจิตรภูมิศักดิ์เป็นต้นตาย นะครับพอเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สิ่งที่ตามมา พลเอกเปรมติณสูลานนท์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ นะครับจึงออกมาตรการที่เรียกว่า 66/23 ให้ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยให้คอมมิวนิสต์มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยคือการนิรโทษกรรมนั่นเอง นะครับสิ่งที่เขากำลังเคลมอยู่เขากำลังปกปิด เรื่องของการมาเคลื่อนไหวในประเทศไทยขององค์กรเอกชนที่เรียกว่า NGO NGO ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนคุณมาจดทะเบียนสำหรับประเทศไทยคุณต้องจดเป็นมูลนิธิจดเป็นสมาคมเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรถ้าไม่จดเป็นมูลนิธิ ไม่ได้จดเป็นสมาคมก็มีความผิดตามกฎหมายจะมาใช้สิทธินอกอาณาเขตข้ามมาโอ้ยฉันเป็นส่วนหนึ่งแต่ยิ่งไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์กรกลางก็มาอ้างว่าเป็นสมาชิกนี้ มีความผิดตามกฎหมายเลย นะครับถ้าไปอ้างเป็นสมาคมหรือไปอ้างเป็นมูลนิธินะครับที่พยายามทำตัวเป็นเสมือนนิติบุคคลเนี่ยและมีการเคลื่อนไหวอันนี้ผิดกฎหมายซึ่งกรมการปกครองเนี่ยนะครับกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งพบเบื้องต้นแล้วล่ะว่าไม่ได้เป็นสมาชิกพบเบื้องต้นแล้วล่ะว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ไปอ้าง เพื่อมีการเคลื่อนไหวอ้างเพื่อจะเคลมและตอนนี้ก็มีการทำเพจขึ้นมาเพื่อเคลมและก็ทำกระทำในนามองค์กรนะครับ สิ่งนี้คือความจริงนะไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะครับเขาก็พยายามที่จะ แสดงความคิดเห็นนำเสนอผ่านสื่อว่าพวกเขาเนี่ยทำถูกช่วยเหลือมาแล้วเคยช่วยนักศึกษามาแล้ววายง่ายหลังเขาเนี่ยเขาก็จะช่วยอีกนะฮะทหารใหม่ดีทหารยึดอำนาจทหารใช้อำนาจพิเศษแต่ความจริงไม่ใช่องค์กรเหล่านี้มาจากไหน Amnesty International มาจากอังกฤษ เป็นกลุ่มของฝั่งประชาธิปไตย ได้รับเงินทุนสนับสนุนจาก สหรัฐอเมริกา เป็นฝั่งของสหรัฐอเมริกาและเป็นองค์กรที่เรียกว่าใช้ ต่อต้านข่าวกรอง กดดัน เพื่อให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงและลุกลานโดยอ้างเรื่องของสิทธิมนุษยชนซึ่งประธานาธิบดี สีจิ้นผิงเพิ่งพูดไปหมาดๆนะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะเขาก็พยายามเคลมว่าเป็นผลประโยชน์เขาแต่ความจริงของเขาว่าประเด็นก็คือว่าการเคลื่อนไหวณปัจจุบันมันถูกหรือไม่มีสิทธิหรือไม่เป็นองค์กรเอกชนจริงหรือไม่ ตอนนี้กระทรวงมหาดไทยอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับส่วนไปอ้างอดีตยิ่งอ้างอดีตยิ่งเห็น ว่าสมศักดิ์เจียมธีรสกุลแกนนำกลุ่มขบวนการล้มเจ้าณปัจจุบันเนี้ย ที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายที่หลบหนี เป็นหนึ่ง ที่ได้รับพระราชทานนะครับ โอกาส ในการนิรโทษกรรม พระองค์สั่งให้กับพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ไปเลยนะครับให้ดำเนินการเรื่องนี้ นะครับจนพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์เนี่ยต้องเรียกไปที่บ้านสี่สาวเทเวศนี่คือภาพที่ถูกนำเสนอส่วนคำ ตอนนั้นทำไมมีศาลทหารออกคำสั่งกฎหมาย ก็เป็นยุคคอมมิวนิสต์มันทำสงครามกันอยู่อะสงครามใหญ่นะฮะเกิดการก่อการร้ายไปทั่วเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่สีชมพู นะหนักมากในสมัยก่อนนะครับเพราะสงครามเวียดนามก็มีนะฮะคอมมิวนิสต์ก็บุกประเทศไทยก่อการร้ายเกิดขึ้นเต็มประเทศไม่ประกาศกฎอัยการศึก ไม่ประกาศกรกฉุกเฉินไม่มีการยึดอำนาจได้ยังไงอ่ะมันก็จำเป็นมีการยึดอำนาจในช่วงเวลานั้นจนสุดท้ายจากสถานการณ์ตอนนั้นทำให้ประเทศไทยสงบ จนถึงตอนนี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก